ลดช่องโหว่ที่จะเกิดปัญหาใหม่ๆตามขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้มีช่องทางด่วนพิเศษ หรือที่เราเรียกว่า Fast Track ค่ะซึ่งมันจะมีการคิดค่าบริการเพิ่ม มันก็ควรจะต้องมีหลักเกณฑ์ มีรายละเอียดของค่าใช้จ่าย แล้วก็มีระยะเวลาการดำเนินงานที่ชัดเจนนะคะ และที่สำคัญค่ะ จะต้องมีการกำกับดูแลให้เป็นมาตรฐาน เพื่อไม่ให้กระทบต่อการให้บริการในช่องทางปกติ ซึ่งการให้บริการในช่องทางปกติก็ควรจะต้องมีประสิทธิภาพ ไม่เปิดช่องให้มีการเลือกปฏิบัตินะคะแล้วก็ต้องทำให้เจ้าหน้าที่รัฐนะคะให้ความสำคัญกับไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐนะคะให้ความสำคัญกับการบริการในช่อง Fast Track เท่านั้น และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ รัฐบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องอะค่ะควรจะต้องให้ความสำคัญ แล้วก็ลงไปดูรายละเอียดของกฎหมายลำดับรองอื่น ๆ ด้วยหลังจากนี้ เพราะถึงแม้ว่ากฎหมายฉบับนี้จะเป็นหมุดหมายสำคัญ แต่มันก็เป็นแค่จิ๊กซอว์เพียงครึ่งเดียวของภาพทั้งหมดค่ะ เพราะในกฎหมายนี้มันยังต้องมีกฎหมายลำดับรองอื่น ๆ ที่ต้องออกมาด้วยไม่ว่าจะเป็นพระราชกฤษฎีกาหรือว่ากฎกระทรวงนะคะ เพื่อเป็นทั้งแนวทางปฏิบัติ แล้วก็เป็นข้อยกเว้น ซึ่งหากมีการผ่านพระราชบัญญัตินี้ไปเฉยๆ โดยที่ไม่มีการลงไปดูรายละเอียดหลังจากนี้ เพื่อกำกับให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ก็อาจทำให้พระราชบัญญัตินี้ไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์อย่างสมบูรณ์แล้วก็ไม่ถูกบังคับใช้อย่างเต็มศักยภาพ